ไปจังใดมาจังใดแม่บาง
โอ๊ย
พายุมื้อนี้ฝนตกบักแห้งพายุพัดมา
แม่น มานำพายุจ้ะ
โอ้มาแรงแซงพายุเลย
จ้า
มื้อนี้พายุพามา
แม่น พายุพามา มาแบบถล่มทลายเลย
มาแบบถล่มทลายมากับฝนมากับพายุเนาะแม่บาง
แม่นจ้ะ
ได้ยินข่าวว่ามีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอน FC วัดติแม่
ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะจ้า
ฝันบ่แม่บางมันจังได
ฝันค่ะ
เลขฝัน
จ้า
เขามาแล้วจักงวดค่ะ
เอา อัน อันเก่านั่นบ่พึ บ่เว้าฮอดดอกเนาะ แต่ว่าอันใหม่นี่ก็เข้ามาแล้วหนึ่งงวด
จ้า โอ้งวดวังพานน่ะค่ะอ่าเก้าสองน่ะก็ถือบ่
จ้างวดหว่างผ่าน แม่นจ้า หว่างเก้าสองนี่ล่ะ
เข้าตัวใดจ้าแม่บาง
เข้าเก้าสองจ้า
เก้าสองเลย
จ้า
ฝัน
ฝัน
คือเก่า
แม่นจ้า
จ้าอืมเอางวดนี้มีตัวใดฝันว่าจังใดล่ะแม่บาง
งวดนี้ฝันว่า ฝันว่า อั่น มีคนมาคุยนำเรื่อง เรื่องเลขนี่ล่ะ
จ้า
อ่า ก็คุยกันไป คุยกันเสวนากันไปนี่ล่ะ ยามคืนมาเลยก็เลยฝัน อ้าว ว่าซั้น เราคุยกันเรื่องเลขสิบเอ็ดมันละออกอีหลีเนาะพะนะ
อืม
ว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ตู้สินข้อยว่าแล้วว่าซั้น เจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่มาเฮ็ดคลิปข้อยพะนะ ข้อยบอกแล้วว่าเลขนั่นน่ะมันมีหนึ่งงวดนี้มีหนึ่งว่าซั้น
จ้า อืม
นั่นแหละเจ้าน่ะพลาดโอกาสเลยเห็นบ่มันออกแท้แน่นอนเลยสิบเอ็ดเป้งเป้งเลยก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้นี่ตู้สินเลยว่าจักแหล้วไผบอกคือบ่บอกให้ให้มาเฮ็ดซั้นน่ะว่าซั้น เอ้าก็ยังบอกแม่นิอยู่นั่นเด้ว่าซั้นบอกแม่นิอีหลีเด้ บอกแม่นิอยู่ แต่ว่าเจ้าบ่สนใจเองมันก็เรื่องของเจ้าก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้นั่นล่ะข้อยบอกเจ้าบอก FC ว่าเลขมันมีหนึ่งเด้องวดนี้เด้อมันออกสิบเอ็ดมันออกสิบเอ็ดว่าซั้น
อืม
ฝันน่ะจ้า
โอ้ยบ่ได้กลับเลย
บ่บ่ได้กลับเลย
มาบอกเป็นโตเลยเนาะ
จ้าซุเที่ยคันคันเว้ามาจั่งซี้ออกบอกเป็นโตจั่งซี้มันก็มันก็เป็นโชคอยู่เดะ
จ้า
จ้าแต่ว่าคนเรามันก็ธรรมดาล่ะเนาะบางเทื่อมันก็เป็นจริงบางเทื่อมันก็
เป๊ะเลย
แม่นจ้า
อืมปะโทปะโทไพ่ห้าจะเป็นยังไงปะนี่
โอ้สุดยอดแล้วสาม
สุดยอดบ่สุดยอดบ่จ้า
ใจขึ้นบ่เจ้า
สามสิบล้านเนาะ
สามสิบล้านใจขึ้นเลยบาดนี้
จ้านั่นล่ะ
สามสิบล้านเซาเฮ็ดเลยบัดนี้
ก็เลยว่า อั่นบ่เซาดอกค่ะก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยคือเก่า
กลับเป็นจั่งใดกลับ มันสิกลับตัวใดล่ะ
บาด ฮะ
กลับหนึ่งหนึ่งแหมกลับหนึ่งจังใดวะ
มัน มันกลับบ่ได้ดอกจ้า11นั่นน่ะ
เพิ่นให้สิบเอ็ดแล้วยังสิไปวนหากลับอยู่เตี่ย
อ่า เออ คันว่าคันว่า8899นั่นสิกลับได้เด้อค่ะ 99811จ้า
จ้า อืม
อ่า88กับ64ไปจั่งซี้แหมจ้า
เป็นสองหนึ่งได้บ่แม่บาง
ฮะ
เป็นสองหนึ่งได้บ่
บ่จ้าตั้งแต่คุณครูถามเด็กน้อยนักเรียนเนาะอันนักเรียนไปโรงเรียนครูถามว่า
มีแต่
นักเรียน1บวก1ได้เท่าไหร่ นักเรียนบอกว่าแต่ครูยังบ่รู้มาถามเฮ็ดหยัง1บวก1มันเป็น11ว่าซั่นเด็กน้อยว่า
สิบเอ็ดเป็นสิบเอ็ดที่แม่สูตรคุณก็ได้
แม่นจ้าแม่น
สิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
อ่าคันครูรู้ครูคือครูมาถามนักเรียนเฮ็ดหยังล่ะว่าซั่น
อ่า เท่านี้แม่นดอกแม่
จ้าแล้วบัดนี้มา
มีเลขอันไหนอีกบ่
กะกะว่าฝันจั่งซี้ล่ะบัดนี้เล่าให้แม่นิฟัง
ค่ะ
แม่นิยามคืนแม่นิก็มาฝันบาดทีนี้
จ้า
ฝันว่าอั่นแม่นวลน่ะสิไปไปเพลสิไปเพลเลยถามแม่นิว่ามันได้จักโมงแล้วเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ฉันเพลแล้วติแม่นิว่าซั้นเอาให้เบิ่งดูแม่บางว่าซั้นกดให้เบิ่งดูอั่นโทรศัพท์มันได้จักโมงพะนะ
ค่ะ
อันแม่นิเลยว่าเอามานี่สิเบิ่งให้เองเซ่อซ่าว่าซั้น
อืม
แม่นิก็เลยมาเบิ่งก็ว่าโอ๊ยแม่นวลเจ้าไปบ่ทันดอก11นาฬิกาแล้วว่าซั้น
นั่น
เอา
อ่าแม่นิว่า
เอ อ
เอากัน
จ้า ซั้นเดะ
เข้ากันตัวนี้
มันก็เลยว่าเอาคุยให้กันฟังแล้วผู้นี้ก็ยังไปไปสัมผัสอีกอยู่ติก็เลยว่าจั่งซี้ดอก
เป๊ะเลย
จ้า
ไปไสบ่รอด
เนาะ
ไปไสบ่รอดหนึ่งหนึ่งน่ะ
หว่านแหขวมแล้วแม่นบ่
จ้า อยู่สั่งมั่งแน่นอิงติ่ง
เออ โอ๊ยถูกคิงพอเฮฮาคักเนาะบัดนี้เนาะ
ถึงแล้ว
เอาไว้พุ่นน่ะ
มัน
วันหัวเต้ามือนี่
สามสิบล้าน
เอาให้
พร้อม
มื้อนี้พร้อม
แม่เอาให้แม่บานถือแหน่หนึ่งหนึ่งนี่
เอาแม่บาง
ได้มื้อเช้านี่
อันเอาจั่งซี้เด้อ
จ้า
แม่บางก็มีของอ้างคือกันเด้อ
นั่น
อืม
น่า
อ่า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันสิเปลี่ยนใบกันเด้
บ่บ่
อันนึงอันนึงหากับสอง
อือแม่บางก็มีของอ้างคือกัน
แม่บางกับมีมาประสั้นคือกัน
บูเพิ่นเป็นหอบพู้นน่ะ
แม่น
โอ้
เราบ่ซื้อบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
มันมีแต่หนึ่งหนึ่งบ่เนาะ
ธรรมดาเดะ
เบิ่งเด้อแม่บางจะเอาให้
บาน
เรา
เบิ่งเด้อ
สะดา
พู้นน่ะเราตั้งหลายชุดเอาบ่เห็น
ยังล่ะน่ะสี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
เอาอันนี้เท่าไหร่หกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่ง
เอา
บ่เปลี่ยนเด้อค่ะบ่ได้เปลี่ยน
บ่คนละ
จ้า
สี่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง
คนละราคาบ่
เออ
ราคาอยู่
ราคาเดียวกัน
สี่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
บ่
อ
หนึ่ง
ื
ใช้แม่บางหันมาแล้วจ้าบูไก่
ม
นี่ค่ะ
โพดจ้าจะเอาหนึ่งหนึ่งปาดสี่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง
บ่ยอมแพ้พ่อเฮฮาเดะค่ะ
เราสิเอาสิบสองล้าน
เป็นกรรมคือกันเลยเนาะ
จ้า
คือ
เอาคันคันรวยก็รวยนำกันก็บ่ต้องเซาเราเราบ่ต้องเซารวยเราก็รวยคือเก่าจ้า
สู่ต่อคือเก่า จ้า
รวยต่อไป
รวยต่อไป แต่ถ้าบ่รวยเราก็สู้ต่อไปคือเก่า
โอ้ยจำง่าย
แต่ว่า แต่ว่าพี่น้อง FC ก็คันอยากรวยนำกันก็ก็นี่ล่ะเสี่ยงดวงเด้อค่ะเด้อคันคันมันบ่หมานก็สุสุสุดหน้าเราก็จั่งค่อยรวยนำกันอีกใหม่
ๆจ้ะ
จ้ะ
บ่ได้งวดนี้เอาของงวดไหมติ
แม่นจ้ะ
สี่หนึ่งหนึ่งบ่แม่บาง
หนึ่ง
แม่นค่ะ
หกตัวมีตัวใดแน่ล่ะ
เอาเบิ่งดู
เก้าศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปด
อันนั้นก็ห้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งหนึ่ง
โอ้เอามาจอดๆกันนู้แม่แม่บาง
เอามีแต่ว่าที่
ทาย อืม
ว่าที่เศรษ
อืม
เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่
หนึ่งหนึ่งบ่ได้กลับ
แม่น
ไปเริ่มใหม่
ป้าดซื้อง่ายบ่เปลืองทุนพร้อม
ป๊าดคือมาประชันกันได้คักแน่แท้เนาะ
แดงวงนะ
น่ะ
แม่น
ประชันกันได้คักแน่เด้กับพ่อเฮฮานี่
อืม
อ่า
บ่เปลืองทุนเลย
บ่ค่ะ
บ่เปลืองทุนบ่เปลืองงบ
จ้ะ
ถือกบ่ถือกก็บ่
บ่ถูกก็บ่
บ่เสียใจ
ก็บ่เสียใจ
เป็นหยังจ้ะ เพราะว่ามันก็บ่ได้ลงทุนหลายค่ะคันอยากได้หลายก็คือจั่งลงทุนหลายคันเราว่าเออลงทุนส่ำนี้ก็เอาล่ะจั่งซี้
อืม
ซูมแน่เบียวซูมซูม
มันก็บ่หมดหลาย
เอาแต่ละกล่องก่อนจ้ะแต่ละกล้องก่อนหนึ่งหนึ่งตัวเดียวว่าต้องเขียนก็ได้ที่จริงนะหนึ่งหนึ่งซ้ำนั่นล่ะ
อืม จำง่ายๆ
แม่นจ้ะแม่น
แต่ว่าก็อยากเขียนให้เพิ่นเบิ่ง
เนาะบางเที่ยก็จื่อบ่ได้เนาะแม่นบ่
จ้ะ แม่น
หนึ่งหนึ่ง
บางเทื่อคันเห็นแล้ว
ความฝันแม่บางเด้อพี่น้องเด้
จ้า
อหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยแบ่งปันกันค่ะ
ฝันได้ตัวเดียวคักแน่พุ่นเนาะโอ
หนึ่งห้นึ่ง
จำง่ายพร้อม
ปกติแม่นแม่นอยู่แล้วบ่แม่บางปกติถ้าฟันนี่
จ้าแม่นปกติน่ะก็ก็ว่าแม่น
มัน แม่นจนจำได้งวดฝันเห็นเบิ้นบ่
เบิ้ลปทุมราชนั่นติ
กับอันได้ปลาตองหั่นน่ะ
เออ
ป๊าดว่า
มันออกตัวใดล่ะแม่บางงวดนั้น
อ้าวมันก็ออก77กับอัน50นั่นเด้
อืม
ออกทั้งบนทั้งล่าง
ถือข้างบนข้างล่างงวดนั้น
แม่น
จ้ะ
งวดรุ่นมากเพิ่นว่าฝันเห็นเบิ่นติ
แม่บางแล้วเป็นคนฝันแม่น
เอาลงซะแม่บางเอาลงซะ
จ้า
อืมเพิ่น
ฮะ
บาดทีนี้อั่น
ลัทธิ
อันเลขที่ให้มาอั่นแต่ก่อนก่อนพู้นก็ออกไล่ก้นอันเก่าหั้นล่ะมาเรื่อยเรื่อยคือเก่า
ออกน้ำหลังบ่
ออกตั้งแต่78นั่นก็ออกอีก787ก็ออกอีกอยู่จั่งซั้น 88 ก็มาออกจั่งซี้
อ๋อ ออกวนไปวนมาอยู่นั่นติ
แม่นอันเลข06ให้อยู่อั่นให้อยู่ป่าเห็ดนั่นก็มาออกว่างหั้นอีกหั้นเดะ
อ่า
ออกแต่น้ำก้นติ
แม่น
มันยังอยู่ชุดหนึ่งอันนั้นอีหยังสี่หนึ่งหนึ่งบ่เอ่ย
หนึ่งหนึ่งสี่
ฮะ
หนึ่งหนึ่งสี่
บ่
อืม
โอ้เอารวยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งหนึ่งแม่บางสองตัวก็คือหนึ่งหนึ่งบ่ต้อง
อืม จ้า
เอาคือบ่เอาหลักร้อยให้แน่แบบว่าที่จริงน่ะหลักร้อยจักโตแน่แบบว่าให้
กลับ
แต่สี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยหลักร้อยแล้ว
มันเป็นสามโต
ก็นี่แหล้ว
เอาสี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
กับสี่หนึ่งหนึ่งเล่าหั่นเด้
จ้า
อืม
สี่หนึ่งหนึ่งเอาขอสามตัวนำโลด
อืม
คันหาสับก็มึงสับหนึ่งสี่หนึ่งเท่านั้นแหละ
สี่หนึ่ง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 สี่หนึ่งสี่หนึ่งเท่านี้
เอาจับจับอีกรอบหนึ่งแม่น
เอาอีกบ่ เอา
สามตัวนำ
สามตัวบาทนี่
อืม
นี่งามปานจบปานยัง
แต่ว่าแต่ว่าผู้ผู้เพิ่นเห็นอยู่ในอั่นลอตเตอรี่นั่นเพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะแต่ว่าผู้บ่เห็นนั่นก็เพิ่นก็เบิ่งเอาอยู่ในนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
จ้ะ
สี่หนึ่งหนึ่งงามดิ
งาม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 ไปหมุนไปหมุนไป
คันคันคันสิเว้าอีกอย่างหนึ่งเลข411นี่เจ้ามือเพิ่นก็ล้มไปหลายแล้วเด้อ
บ่
โอ้
เพราะว่างวดนั้นไปบ้านน้ำพองเนาะปีมันออก411หั้นไปน้ำพองหาน้องสาวน้องสาวเลยว่าเอื้อยว่าซั้นเจ้ามักเลขบ่ข้อยพาไปว่าซั้นไปไปไปเบิ่งนำหยัง ไปเบิ่งเห็ดยักษ์ว่าซั้นก็เลยไปเบิ่งเห็ดยักษ์นำน้องบาดนี้เลขอยู่เห็ดยักษ์น่ะ411
แม่บางเห็น
อืม
แม่นบัดนี้น้องก็ถูกคนอื่นเขาเจ้าก็ถูกแต่ว่าบ่มี YouTube ดอกตั้งแต่กี้ก็เว้าบอกปากกันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มีอีกมีอีกหลายคนอยู่เขาเจ้ามาซื้ออยู่บ้านดุงเขาเจ้าว่าเลข411อั้นบ่บ่ว่าซั้นบาดทีนี้อั่นเขาเจ้าก็เลยซื้อตัวละพันละพันละพันเลขออกมาแล้วเจ้ามือลักหนี
อ่า
411เต็มเต็มเลย
โดดข้าม
ถือกจน ถือกจนเจ้ามือรักหนี
เจ้ามือย้าน
แม่น
ปาดสี่หนึ่งหนึ่งนี่
แม่นแต่โดนแล้วเดะแต่เลาบ่ทันได้ออกบัดนี้เขาเจ้าเขาเจ้าก็เลยมาเขาเจ้าเลยมาอั้นเลข41กับ51มาตั้งแต่พู้นเท่าคุมื้อนี้ล่ะ
เอา กลับมาอีก จ้ะ
เลขอั้นบ่ขาย41กับ51ตั้งแต่กี้มานั่น
อืม
อั้นไว้ อั้นไว้ติ
แม่น
แสดงว่าแม่บางนี่แม่นทางนี้มาแต่พัดใดตัวนี้
ก็
เรามีเส้น
ก็พอได้อยากได้กินนำเพิ่นอยู่หั้นล่ะก็บ่ได้
เส้นเส้น
ค่ะ
ลบหลู่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเทวดาเพิ่นสงสารเพิ่นก็ให้ให้เที่ยเล็กเที่ยน้อยให้เรื่อยเรื่อยก็บ่พอสิทุกข์บ่พอสิมี
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้กิน
ได้ตลอด
จ้าได้กินมาเรื่อยเรื่อยอยู่ญ้อนปู่ญ้อนย่าเพิ่นหลิโตนเพิ่นปันให้นั่นล่ะ
อืม
ก็บ่พอสิว่า เอ้อ ทุกข์แล้วเด้ออีนางอันนี้ซื้อเลขก็บ่มีจักเที่ยนะก็ได้กินได้ใช้อยู่หั้งบ่ได้หลายหั้งบ่รวย
พอได้กินได้ยากสืบมั่วไปก็ดีแล้วล่ะ
จ้า แม่นจ้า
เพิ่นให้ไปเรื่อยๆ
แม่น
อ่ะพี่น้อง FC ก็
สรุปงวดนี้โตใดจ้าแม่บางเว้าเว้าออกจากปากให้แหน่ค่ะ
จ้ะ
สรุปงวดนี้คือได้สิบเอ็ดล่ะจ้าเลขหลักร้อยก็คือสี่หนึ่งหนึ่ง
สองตัวคือ
หนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
จ้ะ
สามตัวคือ
หนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งความมักความชอบของแม่บางเด้อค่ะเด้อ
ซื้อเท่านี้งวดนี่
จ้าส่วนส่วนพี่น้องเพิ่นสิมักนำรึบ่มักก็เป็นเรื่องของเพิ่นจ้าก็เว้าสู่กันฟังซื่อซื่อห่ามันเป็นจั่งบุญให้ เสี่ยงโชคเบิ่งตั่วเนาะ
จ้าอ่าขอบคุณแม่บางมาก
จ้า
ๆค่
ขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณค
ะขอบคุณค่ะ
ะ
่ะ
ครับ